สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับมวยปล้ำดูถูกสติปัญญา on YouTube นะครับรายการมวยปล้ำที่จะมอบสาระและความรู้ให้กับทุกคนนะครับทำให้ทุกคนได้ดูมวยปล้ำอย่างสนุกมีความรู้มากยิ่งขึ้นและที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่ตกเป็นเหยื่อของมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เปิดกล้องมานะ เพราะว่า คิดว่ามีเรื่องน่าสนใจที่จะพูดถึงนะครับกับ Raw ตอนล่าสุด นั่นก็คือการกลับมาอีกครั้งของ Finn Balor นะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังว่าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Finn Balor นะครับในตอนนี้ของมวยปล้ำดูถูกสติปัญญา on YouTube ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับให้กับคลิปของมวยปล้ำดูถูกสติปัญญา และก็ช่องของมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาด้วยนะครับ และใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ Facebook มวยปล้ำดูถูกสติปัญญา ก็อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook ของมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาด้วยนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันแบบโชะๆเลยดีกว่าครับ ก็คือใน Raw นะ โชว์ Raw อาทิตย์ล่าสุด Finn Balor กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากดับอนาถนะ เป็น Demon ตกเชือกแล้วก็แพ้ให้กับโรมันเรนนะเขาก็หายไปนะครับ ซึ่งในในในเรื่องจริงเนี่ยในชีวิตจริงก็คือ Finn Balor กลับบ้านที่ไอร์แลนด์นะ ไปพักผ่อนนะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ใน Raw อาทิตย์ล่าสุดก็มาเป็นคู่ tag team ให้กับโทมัสโซแชปป้านะครับ เจอกับดอฟซิกเลอร์กับบ๊อบบี้รูทนะ ก็ แชปป้ากับแบเลอร์ก็ชนะไปนะ แต่แบเลอร์ก็ไม่ได้อะไรจากแมตช์นี้ เพราะว่าแชปป้าเป็นคนกด แต่ว่า มันก็มีเนื้อเรื่องหลังจากนั้นนั่นก็คือ Finn Balor เนี่ยเดินออกไปนะ ท้าชิงแชมป์ ยู เอส นะครับ จากทางด้านของเดเมียนพลีสนะ ซึ่ง เดเมียนพลีสเนี่ยเขาก็เป็นคน Open Challenge นะ เอาง่ายๆ ก็ท้าทายนะครับว่า เออ อยากได้นักมวยปล้ำระดับแชมป์โลกอะมาเจอเขาหน่อยมาชิงเส้น ยู เอส หน่อย สุดท้ายฟินก็เป็นคนเดินออกมานะครับ ตอบรับคำท้า ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะพูดเนี่ยก็คือ เนี่ยมันคือโอกาสสุดท้ายนะสำหรับผมที่จะ save character ของ Finn Balor นะใน WWE หรือ save นักมวยปล้ำที่ชื่อฟกาลเดวิดเนี่ยใน WWE เนี่ย save นักมวยปล้ำคนนี้ character คนนี้อะไรก็ตามซูเปอร์สตาร์คนนี้อะไรก็ตามที่ที่แฟนมวยปล้ำหรือ WWE มองนะ save คนคนนี้เนี่ยต้องคว้าแชมป์ ยู เอส นะ และต้องคว้าแชมป์ ยู เอส ให้ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาชิงนะนะครับ คือเหตุผลเนี่ยที่ผมบอกว่าการคว้าแชมป์ ยู เอส ครั้งนี้ของฟินมันสำคัญมากๆ เพราะว่าเรารู้กันดีว่า Finn Balor ก่อนจะหายไปเนี่ย เอาผมพูดตรงว่าเขาโดนทำระยำระยำนะ โดนทำระยำเอาไว้เยอะมากนะ ทั้งออกมาให้โรมันเรนกระทืบ เกือบทุก week นะ แล้วพอแมตช์ชิงแชมป์นะเป็น Demon นะ เป็นร่างสุดยอดก็ไปโชว์ตลกนะ เอาฮานะ กระตุกกระตุกนะ เป็นปลาขาดน้ำก่อนจะอย่างที่รู้กันว่าไปตกเชือกนะ ลงมาดับอนาถนะ ซึ่งพูดตรงๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Finn Balor เนี่ยมันมันพังพินาศมาก ผมพูดเลยว่าในวงการมวยปล้ำมันพังพินาศ มันเละตุ้มเป๊ะ ไม่เหลือชิ้นดี แต่ว่าใน Raw อาทิตย์ล่าสุดเราก็ยังเห็นว่าฟินเนี่ยยัง ยังพอไปได้อะ ออกมาคนดูก็ยังเชียร์นะ เชียร์แบบเชียร์จริงๆนะ ไม่ไม่ได้เชียร์เกนะ ไม่ได้แบบเปิดเสียง เสียงเชียร์ปลอมแบบที่ WWE ชอบทำนะ เชียร์จริงๆ แล้วเขาก็ยังดูดีอยู่ ใช้คำว่ายังดูโอเค ยังดูพอไปได้ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ฟินเนี่ยได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีมีของนะ ซึ่งเขาก็แสดงให้เห็นอยู่แล้วเขามีของมาตลอด แต่ว่า WWE ก็ไม่ไม่เคยเห็นนะ แต่ว่านี่ก็เป็นอีกครั้งที่เขาแสดงให้เห็นว่าต่อให้คุณทำระยำกับเขา เขาก็ยัง ยังมีของยังมีอนาคตยังไปได้ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้า WWE book ให้เขาได้แชมป์ US ในทันทีนะ มันจะเป็นการพาคาแรคเตอร์ของ Finn Balor กลับมาเก่งอีกครั้งในระดับหนึ่งอะ ในระดับ upper mid card ซึ่งก็โอเคนะครับกับ Finn Balor ในตอนนี้ ผมคิดว่ามันควรที่จะ เกิดขึ้นมากๆนะ ถ้าถ้า WWE ยัง อยากจะ save นักมวยปล้ำที่ชื่อ Finn Balor ในฐานะซูเปอร์สตาร์ของค่ายอยู่นะครับ แต่ว่า ก็ เอาจริงๆมันก็เกิดขึ้นได้ยากนะครับ เพราะว่า ดูทรงแล้วเนี่ย มีโอกาสสูงทีเดียวที่ Finn Balor กับเดเมียนพรีสเจอกันในครั้งแรกเนี่ยจะไปจบ ดี คิว นะ แล้วสุดท้ายก็ปูบทไปถึง ทางด้าน WrestleMania นะ เพื่อให้ Finn Balor งัดร่าง Demon มาใช้ แล้วก็คว้าแชมป์ไปจากเดเมียนพรีสก็เหมือนที่เคย ทำกับเบลเลอร์นะ ตอนเจอกับบ๊อบบี้แลชลีย์นะครับ ชิงเส้นอินเตอร์ แต่ว่าถ้าทำแบบนั้นนะผมบอกเลยว่าฟินมันก็จะดูไม่แกร่งนะครับ เพราะสุดท้ายฟินมันก็ต้องพลาดในการคว้าแชมป์อะไป สองสามครั้งอะ หรือครั้งหลายหลายครั้งเอาเป็นว่าหลายครั้งแล้วกัน นะครับ แล้วสุดท้ายก็ต้องมาจบด้วยการงัด Demon ออกมาใช้อีกแล้ว แล้วพอกลับไปเป็นคนธรรมดาก็กากเหมือนเดิมนะ มันมันไม่ได้นะครับ สำหรับ มวยปล้ำนะ มันต้องเก่งในฐานะนักมวยปล้ำนะ ไม่ใช่คาแรคเตอร์แบบ ปีศาจปีศาจแบบว่า demon อะไรเงี้ยนะครับ คาแรคเตอร์ demon ของฟินก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้มัน out of date ไปแล้วด้วยนะ มันตกยุคไปแล้วนะครับ เราต้องหันมามองถึงการปั้นนักมวยปล้ำที่ชื่อว่า Finn Balor เขาต้องได้แชมป์นะ ซึ่ง แน่นอนว่าผมมั่นใจว่าถ้าถ้าเขากล้า book ให้ฟินได้แชมป์เลยทันทีที่เจอกับเดเมียนพรีสคว้าแชมป์ยังไงคนก็เชียร์ยังไงคนก็เชียร์กลับมาแล้วเป็นแชมป์นะ ยังไงก็ over นะ แต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นในทางกลับกัน ผมว่าโอกาสที่ฟินจะ over ยากมากๆนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่า WWE จะเลือกทางไหนนะ แน่นอนว่ามันมีทางที่ดีอยู่แล้ว แต่เขาจะเลือกไหม เราก็ ไม่รู้นะ ก็ภาวนาครับว่า WWE จะ เลือกในสิ่งที่ดีๆ ให้กับคนดูแล้วก็นักมวยปล้ำบ้างนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับคลิปแล้วก็ช่องของมวยปล้ำดูถูกสติปัญญาด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เราใน Facebook ก็ตามไปกดไลค์กันได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ต้องลาทุกๆคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ